มีงานคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอภูเวียง เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ สองชั่วโมง งานสงกรานต์ festival งานสงกรานต์ festival เมื่อวานนี้น้องยูริก็มา เซอร์ไพรส์รถ ข่อยบอกแล้วว่าข่อยเบิ่งเขาบ่ผิดพี่น้อง ก็บอกได้เมื่อแล้วว่าบางอันนี้มันสะดังเด้อ พอบุคลิกว่าชัดเจนตั้งแต่ผมส่งเก่ามาตั้งยูริอ่ะ แต่ยูรินี่ก็ น้องเบนก็เป็นคนนำเสนอน้องยูริอยู่นะช่วงนี้นะ น้องยูริต้องมา สมสมมาอยู่นะสมมาให้เบนอยู่นะ
โอ้ยตัวที่ห้ามเสียบผม
ไป
บอด
แต่ว่าอันนี้ใครโทรใครเป็นคนโทรเรียกมันมาเบนไม่ใช่หรอ
กับผมส่งไอ้บอดแต่มันวานเนี่ยมีคนเบิ่งนะ
น้องยูริน่ะไปไหว้คนนั้นคนนี้น่ะอย่าลืมมาขอบคุณพี่เบนด้วยนะน้องยูริน่ะ พี่เบนก็นำเสนอมาให้บอสเห็นนะนี่บอสถึงได้เรียกมา เพราะฉะนั้นแล้ว ฝากถึง เอฟ ซี ยูริด้วย อย่ามองข้ามพี่เบนนะเพราะว่าพี่เบนเป็นคนเอามานำเสนอแต่ว่าไม่ไม่ต้องการอะไรหรอกพูดหยอกเฉยไม่ต้องการมากขนาดนี้ดอกแค่เป็นคนดีมีราคาก็ดียินดีน้ำดารา
เป็นคือเขาหมดละ
ไอ้กันยี่ดีนั่นดาราแต่ว่า ถึงข่าวถ้าเขาท่วมหมดอำเภอเมืองก็ท่วม ถ้าบ้านข่อยถ้าบางบ้านข่อยท่วมเนี่ยอำเภอเมืองขอนแก่นท่วมเบิดบ้านข่อยเฮ็ดสูงแห้ง บ้านผมสูงแห้ง
เลือกของบ้านก็กินนะก็กินน้ำเขา
คนละแคมหรือเปล่าบอกต้องถามคุณหมอก่อนนะคะไม่ใช่เอาแคม
ก็ได้ยินเขาบอกครับ
อะไรอิ่มแล้วแต่ไปกินเดี๋ยวกินตำมะกอกไม่ได้ ตำมะกอก น้องยูรินี่ก็ story ของน้องยูรินี่คือ ก็อยู่ในคลิปนั่นแหละ กว่าน้องจะไปเจอสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีหลายหลายท่านหรือจะไปเจอลูกค้าจะไปเจอ ผู้ที่เป็นแบบว่าเมตตาน้องยูริตอนวันนี้พอ น้องมีความสามารถมากขึ้นก็มี คนนั้นคนนี้เข้ามา เมตตาน้องอยู่ตลอดเวลา แต่ พี่เบนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ส่วนอยู่เด้มีแต่มีแต่พี่เบนเด้ส่วนมากไม่อ่ะนะมีแต่เบนเด้อส่วนสายกีตาร์แล่นไปซื้อกีตาร์อะไรนี่ เออวัสัน ต้อง ต้องสมมาอยู่นะแบนสักขวดก็ได้แท็กซี่สักขวดก็ดี รถคันหนึ่งนะ บอกฟังหรอมามาไทยซี่ตรง ยูดีได้ยินมาไทยได้กินน้ำแท็กซี่สักขวดหนึ่ง พี่เบนซ์คือพี่ชายที่แสนดีสันพาด ถามเลยค่ะซื้อบัตร ไปลาวเนี่ย รวมสี่สิบห้าใช่ไหมครับใช่ครับ ซื้อบัตรไปลาวรวมสี่สิบห้าเลย อี พี สี่สิบห้านี่ ดูทั้งไปสปลาว ทั้งลงละคร เหมารวบ คุ้มมาก อี พี นี้คุ้มมาก ซัมเบนซัมนึกว่าท่านไม่ไขว่สันเบนเธออย่าขอโทษว่าท่านคืออะไรอ่ะ เออถนนโลกเลยนะตีถนนโลกเลยนะ
ลงลง ตกงานเดียวอยู่
มืออื่นมาเขากลับมามืออื่นบอกสงกรานต์กลับเมื่อไหร่วะ
ไปกินร้านไหน
เขาเริ่มกลับมือนี่ละ
ก็ไปกินร้านนั้นไป
ไม่น่าเธอมีแต่ผัก
ไม่แดง
ไปกินไก่
ตลอดรอบผัก
แต่อ้อมนี่แหมมันก็สิไปยังไงสั
คนนึกว่ามันจะไปกินนั่น
แล้วไปเลี้ยวขวาเลยไปเลย ลงสะพานเนาะ
คุณเหนือสนามบิน
น้องเบนน่ารักค่ะ น้องเบนนี่แหละมานำเสนอบอสกว่าจะเป็นยูริโตเกียวมิวสิคแล้วก็มาเสนอบอสนี่แหละน้องเบนก็เป็นคนโทรหาแม่หรือโทรหาใครวะ
แม่แม่
โทรหาแม่น้อง ว่ามาได้ไหมมานั่นมานี่ได้ไหม เออก็แบบว่า เอามาเสนอบอสบอสก็เลยเอามา เอามากว่ามันจะมี เอฟ ซี เยอะขนาดนี้สมัยก่อนมันไม่มี เอฟ ซี เยอะเนาะ พี่เบนก็ไว้ถึงถึงคราววันขึ้นคอนเสิร์ตวันแรกไม่มีเสื้อใส่ก็ใส่เสื้อพี่เบนด้วยล่ะ วันที่ว่าอยู่อะไรวะ
ที่เกียจ
ศรีสะเกษ เออศรีสะเกษนี่แหละยูริมาขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกออกงานแรก แบบทดลองขึ้นมา มองรีสอร์ทพี่หลอกรถ
มันบอก
นั่นนั่น
เออแม่แม่
แมน
อ๋อ
มองเฮี้ยนหลายๆน่ะยังมาขึ้นน่ะเอาอย่างนั้นนะตีตามมาดิกูตื่นเบิด
เรียก อ๋อแล้ว
ไม่ละ
ว่าอยู่หัวคือสุดยัง
แล้วสิลากรถ
ไม่จะด่า ตอนนี้ผมมีงานนะครับไม่ได้ไปเยี่ยมลูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกตื่นเย็นผมโทรหาลูกตอนนี้ไม่ได้โทรหาเพราะว่าน้องยังนอนกลางวันอยู่
ร้านเขา ไม่บ้านหลายเนาะไม่คนแก่เนาะ
โครงการชาวบ้านหลายหลาย
หลาย
ถ้าไปซื้อแข่งกันอยู่นี่เมื่อนั้นเหรอ
อยู่คนรวยมันเกินไรอยู่
ขอนแก่นคนรวยเยอะ
เนี่ย นี่โตเกียวหาคลิปแล้ว
กรุงกรุง กรุงเทพน้อยต้องอยู่นี่ อี พี สี่สิบห้าเปิดขายแล้วใช่ไหมเปิดขายแล้วครับ อี พี สี่สิบห้า สามารถโอนเงินได้เลยนะครับใครจะซื้อบัตร อี พี สี่สิบห้า สามารถโอนเงินได้เลยแล้วก็ แล้วก็ดูได้ทั้งทริปสปลาวแล้วก็ดูได้สามวันอ่ะเออคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ เบนคอยกระตุ้นให้น้องกล้าแสดงกับบ่อยๆวันวันที่ว่าวันที่ว่าอันนั้นมาใส่เกงเบนเหรอมาใส่เกงมึงเหรอเรื่องเสื้อ
แม่นแม่น
ทั้งเสื้อทั้งส่งยูรีไม่มีเสื้อผ้า สมัยก่อนยูรีไม่มีเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าพี่เบน
ลืม
เพราะฉะนั้นแล้วน้องยูริอย่าเรียนพี่เบนนะลูก อันนี้บอกไว้ก่อน อะไรมันดีก็จะบอก เล็กๆน้อยๆนี่คนเรามันก็จดจำอยู่นะ โอ้ นอนเนี่ยเลย
หอมสมุนไพร
ไทยหรือไทย
เพื่อนเพื่อนก็มาจากนี้จริง
ไทย แกงนี้จริงๆมันมีหอยไข่ ไง
เล่นกันนะ
สายน้ำ
เรียนเรียนระบอก
เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่เส้นเปียก
เรียนเลี้ยวหาย
ไปมาที่
มันหนอง
มันจะมาที่
ป๊าเพิ่งรู้ว่าน้องเบนคือคนเสนอน้องยูริให้บอสได้รู้จักใช่น้องเบนนี่แหละ ไม่ใช่ไม่มีใครไม่มีใครเสนอนะ ถ้าเบนไม่เสนอเบนเบนไอเบนไม่เสนอยูริอาจจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ตอนนี้ไม่รู้อาจจะไม่ได้เป็นนักร้องอาจจะเป็น งานแงนงานแงนงานแงนก็ได้ อาจจะฮี่กับกอบฮี่กับกอบ อาจจะฮี่กับกอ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 บอยู่ น้ำบ้าน อำเภอโพนทองบอก
คุณพ่อ
โพนทอง ใช่
ไปแจงไหม
น้องเบนเสนอน้องยูริมา บอสก็รับมาดูแต่ว่าบอสก็ไม่ได้สนใจมากมายหรอกสมัยก่อนนะ เพราะสมัยก่อนเราก็ฮอตน้องเราก็ไม่ได้มีต้องการใครมาเพิ่มบอกตรงว่าไม่ต้องการใครมาเพิ่มแต่ว่า พอเห็นเสียงมันแล้วก็เลย ฉันได้ดูดคลิปมาลงในเพจใช่ไหมบอก
เจ็บ
เออแล้วคนก็เลยแช่น้ำหาว่าเสียงดีแท้เสียงดีแท้เสียงดีแท้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยมาบางฉันจะมาปั่นมันละ มาสิว่าปั่นละพี่น้องเพราะเอาหนังแม่พอเราบอกนาทีนี่
ไปเปลี่ยน
อ๋อรถเป็นตั้งใจไหม
เขาจะเขาเขาจะขอต้นตาล
ไป
เออไปเป็น ไปเที่ยว ยางเจ็บปอด
จะปล่อยมัน
หมายว่าขั้นตอนมันจะมีอย่างนี้แหละกว่าจะมาถึงมือบอสได้แล้วก็มันก็มันต้องมันก็ต้องมีใครคนหนึ่งอยู่ทุกความสำเร็จจะมีขั้นบันได ทุกความสำเร็จจะมีเส้นทางที่เราเดินมา ทุกความสำเร็จเราจะมี รอยที่เราเคยเดินมานะครับนั่นแปลว่าสิ่งนี้เราถ้าเราจำรอยที่เราเดินมาได้มันจะดีมากๆ ยี่กอบกอบยี่กอบกอบยี่กอบกอบ ใช่ครับพี่เลี้ยงไม่เคยเอฟซีคือหัวเอฟซีบอกว่ายี่กอบกอบนะสะหูอยู่บอกคนมาเข้ามาอย่างไร
ตั้งมวนเลยต้องร้องเพลงที่วันนึง
ใส่
หนาเพียงครับ
หัวให้คักวันนี้ แต่จะเป็นคนผ่านบ่เยอะ
ร้านขาย โคกนี่
ไกลไกล
จอดร้านเลยวะ จอดร้านเลยปิดจ้า
มีที่เรา
โอ้ เขาปิดเนาะ
โอ้ my god
ไปกินตอนแรกก็ไปดูไปเสื้อไปไปหากินตอนแรกก็ไปไม่ได้มากแล้ว
เดี๋ยวนะ มึงมาหาคาโลเวนมึงอุทานขนาดนั้นเหรอ
โอ้ยเจ็บใจ เบนจะเป็นคนที่คอยเอาคนที่เสียงดีมีเวลในในตอนต่อมาให้นำเสนอบอสพนาพนา แล้วเจอกันนำเสนอบงบงกับมีแต่พี่น้องบริเสือทุกคนดอก บังเอิญมาถึงพอดีก็เลยปังก็เลยมีรถป่านมีรถ เอาอีหลีพี่ก็ไม่รู้นะพี่ก็เพิ่งรู้วันนี้สัน ยูริลืมพี่เบนเนี่ยรูปมาใหม่ๆยืมเสื้อผ้าพี่เบนใส่อยู่เลยสันน้องไม่ลืมหรอกแต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ถึงเวลา เราเปย์แค่บอสบิ๊กเดี๋ยวเราเปย์น้องเบนบ้างมาสันเปย์หน่อยช่วงนี้น้องก็หิวข้าวอยู่ น้องก็ลำบากช่วงนี้น้องงวดรถน้องก็ น้องออกรถสี่ล้อไง ขับไปสองก็ล้อสำรองอีกสอง อาจจะขี่ม้าตามบ้านที่กรอบๆมาสั่นใช่ที่กรอบๆ น้องอาจจะที่กรอบๆแถวบ้าน จริงบอกเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้สภาพแวดล้อมเนาะ มีอยู่ท่านหนึ่งแต่งเพลงให้ร้องไม่ทราบว่าได้เห็นเขาไหมครับเพลงที่เขาแต่งให้ เพราะอยู่นะ อ๋อนั่นเหรอที่ว่าพ่อลูกกันเหรอ เราก็เห็นอยู่ครับแต่ว่า เรา <coughs> ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเขาก็ถ้า มีโอกาสก็คงได้พูดคุยกันนะครับ ยูริอาจจะไม่รู้ว่าเบนซ์เป็นคนเสนอบอส รู้ไหมวะ
รู้รู้
ก็รู้นี่ เบนซ์มันยิ่งบอก ป้าไปติดบอสไปติดตามสาวที่ผิดอีกแล้วข่าวสั่นบอกเบนไปเบิ่งดู
ติดตามนี่ยังอีก
เห็นว่า
ให้เขาไปไหนอยู่
เห็นว่าอีกแล้ว
พี่หนุ่มหรือเปล่าวะ
ใช่
ผมผมมีไปติดตามอย่างพูดอัน
มีบอก
โอ้ยผมว่าติดตามดอกยังพี่
ใส่เบอร์เขาขอเบิ่งดู
ว่างสเปคผม ไหนไหนมา
พี่หนุ่มบอวะจากผู้สาวเลยพี่หนึ่งธรรมดาเด้อ เอาดิเบนเอา นี่สิผู้สาว ใช่โอ้ใช่เนี่ยเขามีอย่างกินบ้าล่ะ
นี่ดิ เจโน นะ
ใช่น้องเหรอ
เออ
มีอยู่เหรอ
ที่ว่าสมตำไก่สามมันขึ้นเจโนกันเลยมาทางนี้ เราจะบติด แต่ว่า แต่ว่าติดแล้วตอนนี้
แต่การให้ตัวต่างกันร้านอาหารอะไรนี่ต่างๆนี้
เขาว่าอะไรเลย
มันเลยมาแล้วดิ
เอามันเขาชอบอะไรเลยใส่มือนี่ลืมบ่ล่ะ